ดีค่ะใบเฟิร์นสุทธิยาค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ feedback กับแฟนเพลงทุกๆท่านเลยที่เป็นกำลังใจให้กับใบเฟิร์นกับซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ 2 แล้วนะคะ กับการออกมาเป็นศิลปินอิสระนะคะ กับผลงานเพลงขอคนพิเศษนะคะ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแบบนี้กันไปนานๆนะคะ
ช่วงนี้ได้ทราบว่ามีงานค่อนข้าง จะเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเป็นเพราะอะไรเพราะเวลาเราไปโชว์แล้วเจ้าภาพถูกใจหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่งเราเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงานอยู่แล้ว เวลาเราอยู่บนเวทีหรือว่าเรา entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะพยายามเต็มที่กับทุกๆเวทีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการ entertain ของใบเฟิร์นเนี่ยก็จะมีความหลากหลายในมุมของการที่จะทำงานด้วยอะไรไม่ว่าจะเป็นของการร้องเพลงช้าเพลงเร็วหรือว่าความเป็นวาไรตีความเป็นตลาดเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าถ้าจ้างใบเฟิร์นก็ได้ครบ
ครบแน่นอนค่ะเดี๋ยวอีกสักพักคงต้องเล่นตลกด้วย
โอเคครับจะฝากอะไรปิดท้ายครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับใบเฟิร์นด้วยนะคะใบเฟิร์นสุทธิยานะคะสังกัดฤกษ์ดีเพลย์นะคะก็ตอนนี้กำลังจะมีพี่ๆนะคะเข้ามาร่วมสังกัดอีกหนึ่งคนนะคะนอกจากจะมีใบเฟิร์นแล้วก็มีพี่แจ็คชาลีนางพี่โบ๊ทยักษ์ใหญ่นะคะแล้วก็รวมถึงพี่นายคมสันที่กำลังจะมาร่วมทำซิงเกิลใหม่ด้วยกันเร็วๆนี้นะคะยังไงฝากติดตามด้วยละกันที่ YouTube Channel ฤกษ์ดีเพลย์แล้วก็รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ฤกษ์ดีเพลย์ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณคร
แล้วเจอักันค่ะ
บ